สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการผ่านด่านนะแล้วก็ฟาร์มเงินนะทุกคนด่านนี้ครับผมทุนด้านะทุกคนนี่ครับ เช็ค map ก่อนนี่ฮะทุนด้านะโหมดรองสุดท้ายทุกคนโหมด extreme นะทุกคนเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะโดยที่ผมจะใช้5ตัวละครนี้นะทุกคนหาง่ายนะ5ตัวละครนี้ไม่หาไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนนะครับผมถ้าเกิดใครไม่มีตัวไอตัวดาบเนี่ยไอตัวดาบช่องที่4เนี่ยไม่ต้องเอามาก็ได้นะไม่เป็นไรผมเอามาเฉยๆนะฮะ มันเท่ดีแค่นั้นแหละนะฮะเหตุผลนะฮะเริ่มแรกนะให้เราวางตัวละครนี่เลยครับผม2ตัวนี้นะทหาร2ตัวนี้นะวางลงไปนะแล้วก็วางตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็วางตัว summon ไปนะฮะ จึ๊บ โอเคแล้วก็วางตัวเงินเลยครับปึ๊บปึ๊บประมาณนี้นะทุกคนแล้วกดคูณ4เลยฮะถ้าเกิดใครมีคูณ4ใช้เลยกด auto skip ไปเลยนะทุกคน เราก็อัปเกรดนี่ฮะตัวเงินตัว damage นี้ก่อนนะฮะ อัพรัวๆไปเลยทุกคนนะครับ โอเคพอเราอัพสักครั้งหนึ่งปุ๊บเราค่อยมาอัพตัวเงินนะฮะ เราก็อัพตัว สองตัวนี้ให้เยอะๆเลยทุกคนเพราะว่าต้นเกมนี่จำเป็นมากๆนะฮะถ้าเหลือเงินหน่อยก็มาอัพตัวสมองนะทุกคน เราก็อัพตัวเงินไปโอเค ยาวๆไปทุกคนนี่ครับ อัพตัว damage ไปนะฮะแล้วถ้าเกิดเรามีตัวอื่นเนี่ยที่เรารู้สึกว่าเทพๆเนี่ยเราก็เอามาวางได้นะฮะ โอเคครับตัวอื่นตัวนี้ไม่ต้องมีก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครมีก็วางได้นะ ก็จะช่วยอีกนิดหนึ่งนะฮะตัวนี้มันเก่งตรงที่มันเป็นตีเป็น AOE นะทุกคนมันดีตรงนี้แหละฮะ เราก็อัพตัวเงินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคครับอัพไปปึ๊บปึ๊บง่ายเห็นไหมครับง่ายมากเลยทุกคนนี่วิธีการผ่านด่านนี้นะฮะเหมาะกับตัวสมองมากๆเลยทุกคนตัวสมองจะเก่งที่สุดในด่านนี้ทุกคนผมมั่นใจนะทุกคนเพราะว่าเนื่องจากทางมันมี2ทางใช่ไหมครับแล้วมันก็มาจบกันมาเป็นทางเดียวนะทุกคนทำให้ตัวสมองเราเนี่ยเหมือนเป็น damage คูณ2นะครับเก่งมากๆนะฮะถ้าเกิดใครมีใช้นี่ยิ่งโหดเลยนะครับด่านนี้นะฮะด่านนี้จะเป็นด่านที่ทำให้ตัวสมองเก่งที่สุดแล้วนะครับด่านอื่นไม่เก่งนะฮะตัวสมองนะครับด่านนี้ตัวสมองเก่งที่สุดแล้วนะครับ โอเค อัปเกรดไปนะครับ เห็นไหมครับไม่ต้องปิด auto skip เลยก็ไหวเห็นไหมครับง่ายๆเลยเห็นไหมครับ เราก็อัพไปเรื่อยๆนะครับพยายามอัพไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลังๆมาเราให้เน้นอัพตัวสมองเยอะๆเลยนะครับเพราะตัวสมองนี้จะเป็นตัวที่แบกที่สุดแล้วนะฮะในตัวละครทุกตัวของเรานะฮะในตอนท้ายนะโอเคครับอัพตันแล้วที่เหลือเราก็อัพตัว damage เราได้เลยนะครับ อยากอัพตัวไหนอัพได้เลยนะครับไม่ต้องรีรอนะฮะส่วนตัวนี้จำเป็นนะฮะนี่ฮะตัวนี้นะครับ Party Man นะครับช่วยทำให้สมองเราเนี่ยเสก monster ออกมาไวขึ้นนะครับเก่งมากๆ Party Man นะฮะ เหลือเงินแล้วก็อัพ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 ไปนะครับ นี่เห็นไหมง่ายไหมทุกคน ประมาณ2นาทีได้เงินทีละ 30,000 40,000นะครับทุกคนแล้วก็แถมได้เพชรอีกทีละ400เลยนะทุกคนเยอะมากๆนะครับ นี่บอสมาแล้วนะฮะบอส เมชาคิวบ์นะครับตายอย่างง่ายดายเห็นไหมครับง่ายนะนี่ชนะนะครับทุกคน นี่ครับได้ทีละ 27,000นะฮะแล้วก็ได้เพชรอีก400นะฮะแล้วก็ EP อีก 2,000นะฮะแล้วแถมได้ ultra case ด้วยนะทุกคนประมาณนี้นะฮะทุกคนสำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ผมชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันจ้า